สวัสดีครับ ผมนายพิสิทธิ์หรือโค้ชพิสิทธิ์ ดอท คอม อาชีพรับราชการเคยทำงานเคร่งเครียด เอาจริงเอาจังกับการทำงานมาโดยตลอด ถ้าไม่เสร็จจากงานจะไม่ยอมไปไหนเด็ดขาด พูดง่ายๆคือบ้างานนั่นแหละ มีวันหนึ่งผมไปช่วยพี่เขยตัดต้นไม้ ผมยกกิ่งไม้ขว้างทิ้งข้ามกำแพง แล้วผมเกิดอุบัติเหตุทรุดตัวลงแบบลุกนั่ง มือชาเท้าชาไม่รู้เป็นอะไร พูดง่ายๆ ทำไมถึงได้เป็นถึงขนาดนี้ ความปรารถนาของผมคือต้องการจะรักษาอาการเจ็บป่วยให้หายเร็วที่สุดเท่าที่จะรักษาได้เร็วที่สุด ปัญหาภายนอกคือเผชิญกับความท้าทายความพิการด้านร่างกาย เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกขวา เท้าขวาก็เดินไม่ค่อยถนัดเดินแบบเอียงเอียงเป๋ๆ ผู้ช่วยพยาบาลต้องพาลุกไปอาบน้ำทุกวัน คือพูดไม่ได้เดินไม่ได้ เท้าขวาก็เดินไม่ค่อยถนัด กว่าจะเดินได้ก็เข้า เดือนที่สี่ที่ห้า กว่าจะพูดคล่องก็เข้าปีที่สิบ กว่าจะเขียนหนังสือออกก็เข้าปีที่หก ทรมานมากเลยครับ ความทุกข์ใจภายในก็คือไม่มีคนมารับรู้เกี่ยวกับว่าเราเป็นอะไร คือต้องอยู่คนเดียว โดดเดี่ยว เดียวดาย บอกกับใครก็ไม่ได้ ความรู้สึกมันหนักหนาสาหัส ความท้าทายภายใน ตอนที่ผมป่วย ผมรู้สึกห่อเหี่ยวใจ ร่างกายไม่สู้ ไม่มีเรี่ยวมีแรงจะทำอะไร แต่พอพ่อบุญธรรมผมเอาน้ำเอโดซีมาให้ทดลองดื่มกิน คือหยด หยดผสมกับน้ำห้าหกหยด แล้วดื่มกิน ตอนนั้นผมรู้สึกมีอาการถ่ายท้อง สัก สองสามเที่ยว แต่ทานอาหารได้ นอนหลับสบาย แล้วร่างกายก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จนมาพบกับอาจารย์กมลเวชเมืองศรี ท่านได้แนะนำ ว่าผมต้องมีสินค้าเป็นของตนเอง สำเร็จของผมคือไปค้าขายน้ำยาเอโดซีได้ประมาณยอดปัจจุบัน ยี่สิบ ขวด ซึ่งอาศัยพวกญาติๆคนรู้รู้จักคนใกล้ชิดของเราที่คอยแนะนำเพื่อนๆเขาให้รู้จักน้ำเอโดซี เพราะมันเริ่มสตาร์ทค่อยเป็นค่อยไป แต่เป็น Passive Income ผมจึงอยากแนะนำให้ทุกท่านที่มีปัญหาด้านสุขภาพ ลองทดลองดื่มน้ำเอโดซี เพราะเอโดซีจะช่วยซ่อมแซม ร่างกายที่สึกหรอ ซ่อมซ่อมแซมเซลล์ให้แข็งแรง ช่วยปรับฟื้นฟูสภาพร่างกายของเราด้วยครับ ขอบคุณครับ